สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะมาสั้นๆ จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปนี้แหละ แต่ถ้าใครติดตามใน FanPage ก็จะเห็นว่าแก้วไปสอยเจ้าตัวเนี้ยมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นของ KARMARTs นะคะ Cathy doll นะคะ Whitening Sunscreen L Glutathione Magic Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ แต่คือจะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่ามันราคา เก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ แล้วแก้วก็ไปซื้อมาเองที่เซเว่นอย่างที่บอก ก็เลยจะเอามาทำคลิปสั้นๆ ทำไมถึงต้องเอามา เพราะว่ารู้สึกว่ามันแปลกดีนะ คือแบบจริงๆแล้วตอนแรกอะที่แก้วเห็นไอเนี่ยในเซเว่นคือมองไปแล้วแบบตื้อดึง คิดว่าครีมกันแดดหน้าไง ก็เลยซื้อมา แต่คือมันไม่ได้เขียนตรงไหนว่าเป็น body ใช่ไหม แล้วแบบหน้าพี่บอยปกรณ์อะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหน้าสาวเกาหลี แล้วก็คิดว่ามันเขียนว่ากันแดดเนื้อละอองน้ำซึมเร็ว อ่ะพอถ่ายรูปลงใน Instagram แล้วก็ FanPage ของแก้วนะคะ ก็มีคนบอกอุ้ยทาดีทาดี บางคนก็บอกว่าเออทาดีแต่เกลี่ยยากไปหน่อยอะไรเงี้ย ก็เห็น Review เอ้ยแบบทุกคนอะมาพิมพ์กันเหมือน Review อะไรเงี้ย แก้วก็เฮ้ยกันแดดตัวแล้วจ้าแต้วแนวนะคะ ผิดนะคะ <laughs> คิดว่ากันแดดหน้า แล้วก็จะเอามาพูดให้ทุกคนดูสั้นๆว่ามันเป็นยังไง เผื่อใครที่แบบผ่านไปเซเว่นแล้วก็เห็นหน้าตาแบบนี้แล้วแบบมันดีหรือเปล่าวะเขาบอกว่าเป็นมีกันแดดแล้วก็มี cooling ก็เย็นนะคะ แล้วก็เป็นแบบน้ำๆละอองน้ำอะไรอย่างนี้ หกสิบมิลลิลิตร ไว้ทาตัวนะจ๊ะ ทาตัว เก้าสิบเก้า บาทก็ถือว่ายังถูกอยู่นะจ๊ะ โอเค อันนี้คือแบบไม่ได้จะไปต่อยกับใครนะ แต่คือจะมาลองเนื้อกันแดดให้ดู ก็คือเขาก็จะเป็นแบบ packaging แบบก็สไตล์เขาอะเนาะแบบหวานแหวว เท่าที่แก้วลองแล้วแก้วพกไปเกาหลีมาด้วยแหละ ในความรู้สึกแก้วคือเนื้อกันแดดเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้ เดี๋ยวจะลองให้ดู อ่า หลายคนบอกว่ามันเกลี่ยยาก คือแก้วจะบอกว่ามันอาจจะต้องแบบใช้ทีละน้อยๆก่อน คือแบบเอามาประมาณเนี้ย เพราะว่าเนื้อเขาจะเป็นสีขาว เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ แล้วก็พอทาไปอ่ะ มันจะคล้ายๆเป็นแบบน้ำอ่ะ แล้วคือถ้าตรงไหนที่เราแบบแห้งมากๆอ่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ย คือเราต้องค่อยๆแบบเกลี่ย เดี๋ยวแก้วจะทาให้ดูข้างหนึ่ง คือชอบแบบความหอมของมัน ก็เลยจะเอามาแนะนำว่า เฮ้ย มันดีนะ คือแก้วแนะนำว่าเนี่ย คือมันไม่ได้ยากขนาดนั้น เห็นปะ คือเราต้องบีบมาน้อยๆ ไม่ใช่แบบทากันแดดแบบบีบออกมาแบบยาวเป็นเส้นแล้วก็เกลี่ยนั้น คือแบบอาจจะใช้เวลานาน แต่คือแก้วจะใช้แบบแบบบีบออกมาน้อยๆ แล้วค่อยๆทา เดี๋ยวแก้วจะเทียบสองข้างให้ดู ก็อยากจะเอาของที่แบบตามเซเว่นมาพูดกันให้ดูบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งก็เหมือนกัน คือเกลี่ยง่ายกันแดดก็ไม่รู้แต่ว่าปรับสภาพผิวให้ขาวขึ้น แต่ไม่ได้ขาวเท่า บี บี ทาตัวหรือว่า ดี ดีครีมหรืออะไรขนาดนั้น แต่คือปรับให้สว่างขึ้นแล้วก็ไม่ดูลอยไม่ดูวอกนะจ๊ะ แต่กลิ่นคือกลิ่นแก้วชอบกลิ่นมาก ตอนแรกซื้อมากะว่าเอามาลองเล่นๆอะไรอย่างงี้ ถ้าไม่โอเคเราก็จะเงียบไว้นะคะ แต่อันนี้คือแบบใช้แล้วก็ใช้ได้เลยอะแก้วว่า คือมันไม่ได้ขาวขึ้นเยอะ แต่ก็เห็นอยู่ว่ากระจ่างใสขึ้นนะคะ ชอบความที่ไม่เหนียว แล้วก็กลิ่นหอม ถามว่าทายากทาง่ายอันนี้แล้วแต่คนอย่างที่บอกว่าต้องค่อยๆบีบออกมาไม่ใช่บีบยาวเป็นแผงก็อาจจะเกลี่ยนานแต่คือถ้าเราบีบออกมาทาแบบสมมติครึ่งแขนทาตรงนี้ไปก็มาบีบตรงนี้ต่อมันก็โอเคนะคะสั้นง่ายๆแล้วกันนะคะสำหรับอ่า Cathy doll ตัวนี้นะคะของ KARMARTs นะจ๊ะนะคะก็อยากจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ใน เซเว่น อีเลฟเว่น สั้นๆแค่นี้แหละไปแล้วไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ลากันไปเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะบ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ